สองไป
น้องใบเฟิร์น
ด่วนพ่อวัน
สปีดโตดีมากๆ โอ้ย ครับให้สุดได้ซะ เดี๋ยวไปบอกให้ท่านฟัง จะได้ดีซะ อัตราเดินทางที่เยี่ยมนะครับพี่น้อง จังหวัดสุดท้ายดันโตเขาลังเน่ ดวงคอว่างบวกนอกเอเดน
ผ่าผีปากวันนี้ก็ยังจื้อได้เนาะ
โหดมันห้าเหลือเกิน
ฟังเด้อ
อนาคตข้างหน้าเป็นสิ่งที่
รอฟังเวลาจากกรรมการ
เข้าไปไม่มา ตามลงมา เติม สามร้อยสี่สิบห้า
สอลึกลับ อยู่บนฐาน ราคา สามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบ สอลึกลับ
ลึกลับเลขกำกับสามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบ
สาม สองหนึ่งไป
ไปแบบสะบัดโตแห้ง เป็นบั้งไฟติดฐานโดน นะพี่น้อง ตอนนี้ควันบัง
เอาไปไปไปให้ความสำคัญกับหางนี้นะครับ ฟังเสียงฟังฟัง
พี่น้องรอเวลาจริง ลึกลับเลขกำกับสามร้อยสิบถึงสามร้อยสามสิบ
สาม สองหนึ่งไป
ไปแบบสะบัดโตแห้ง อ่า เป็นบั้งไฟติดฐานโดนนะพี่น้อง ตอนนี้ควันบัง
เอาไปเลยไปเลยไปเลยให้ความสำคัญกับหางนี้นะครับ ฟังเสียงฟังฟัง
เอาพี่น้องรอเวลาจริง เออ ลงอย่างไวเลยตึ้ง อ่ะ ขาดแล้วสอหลักกลับ
หกสิบสองวินะครับเด้อหกสิบสองวินะครับ
หกสิบสองวินาที
โกยค่ำอยู่บนฐาน อยู่บนฐานนี่คือโกยค่ำ
กำกับหน้าฐานโกยคำ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยยี่สิบ โกยคำสีไห
ได้หลายงานสอง สาม สองไป
อ่ะ สุดท้ายเข้าเมฆ
เอาตามฐานที่นั่นสีลมฐานที่เลยนะครับ ฐานที่แปดฐานที่สองจงไว้คุณเงินตามประทับให้ ฐานที่หนึ่ง
มากหน่อยรอเวลาจริงจากกรรมการ โกยคำสีไห
มองเจ็บเบาเบา หนึ่งทำเวลานะครับตามลงมา เตอร์ หกสิบห้า สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบห้าคะแนน
บนฐานนี้คือทีมงานของสีลม
คู่ที่หก เป็น นครหนองไห้ครับนครหนองไห้ครับผม นครหนองไห้สลับกันครับดาวดวงไม้เนี่ย ท่านตลาด พอผมบอกผมแล้ว แต่ตอนไหนประกาศที่แรกผมลืมบอก เออ
ลมเลขกำกับ
ที่สุดนะครับ
สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบ
ครับไป ไหลลงซาซา ทำคะแนนไปเยอะๆมาที่งานสีลมสอง สาม สอง ไป
อ่าลำดับแล้ว
เป็นของไปรับดาบ ครับโอเค
อ่ารอเวลา จากกรรมการ โอ้
เรียกว่าสุดยอดแล้ว
อยู่บนฐานคือสตาร์บอย
ทีมงานของ สตาร์บอยนะครับ ทางการตลาด ควบคู่เลยนะครับ เบิ่งเดือนทั้งหมด นะครับ ให้ทำเบิ่งแย่ง เบิ่งแย่งการตลาด
สตาร์บอยอยู่บนฐาน
สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบสตาร์บอย
มาแบบปูเลยนะครับวันนี้ ปล่อยแบบทะลุจักรวาลเลย
อ่าควันบังพี่น้อง
ก็ไปดูที่ไม่ไหวนะครับเบิ่งว่ามันจะโดนแห้งบอลปัญหา อ่ะอ่ะหกสิบขามแล้วนะครับ ยังทำไม่ได้นะครับ ตามลงมา เตอร์
เรื่อยแต่เจ็ดสิบ
ให้เพิ่งน้ำกันนะครับคุณเราแบบนี้นะครับสามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยหกสิบห้า
อยู่บนฐานคือเจรักสังลุย
ยี่สี่ไรยี่สี่ไร
เลขกำกับสามร้อยยี่สิบ สามร้อยห้าสิบ
เลขกำกับเจลักสามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ
ลงซาซาลงไกลไกลได้หลายๆผลงานเจรักสั่งขึ้นจอ จุก สาม สองหนึ่งไป ครับผม สวยสวยนะครับไม่มีหน่อยนึงนะครับบางเรียบร้อย
รอเวลาจริง
ปลายหางตอนนี้รับไปแล้ว ตามลงมา ตึ๊บ ร้อย หกสิบห้า
แต่ว่ามาอะไรกันเพื่อนซานเพื่อนซานอยู่เนี่ย
ห้าเป็นดอกโยนหนึ่งแสนบาทนะครับมา
อยู่บนฐานคือทำยนต์
เรียกมาเสวนาบนทันทำยุทธครับ บางเลขไหนมาทันมา ผมว่ากับที่ว่าด้วยนะครับ ทำยุทธ ใหญ่ได้เป็นใหญ่ เอาไปปั่นเอาไป เสียมาได้ก็มูกันแหละ เอามาคุยกันเด้อ ให้มาคุยกับช่างก่อนนะครับ หนึ่งแสนบาท
เจ็ดสิบห้า เก้าสิบห้า ลงไกลๆได้เยอะๆงานสองโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไม่ใช่ปัญหา เราก็เบิ่งราคา โอ้ยกว่าทง ว่าทงว่าโจ้ ว่าทงว่าโจ้ ว่าไอ้เรา
ข้อสู่ข้อโจดีมาก
งอกมาเบิ่งราคา
เงาเงาแล้วก็เอาหลังนี้
อ่ะเข้าหลังเมฆอ่ะรอเวลาจริง
ฟังทางหน้าฐานกับแนมเพราะว่ามันสิออกฟังในก้อน
ต้องเสียวันเครื่องบาท ได้เสียเลี้ยงเครื่องบาท
เบิ่งไปน้ำบาทเองเบิ่งคักๆครับ อ่า
กำลังได้แปดสิบนะครับสะอาดนะครับ
สะอาดครับสะอาด
เอาไปรอดเอาเลย
ครับสบายสบายนะครับผม
ความยนอยู่บนน้ำฟ้า
นะนี่เริ่มกระทบเริ่มออกไปรอดนะครับ ตามลงมา ตึ้ม สามร้อยเก้าสิบห้า
จากที่จะดูเกือบกลายเป็นเกือบจะกินคอ
ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ความยน
เพราะว่าจุดตก
ทรัพย์สุวรรณอยู่บนฐาน
เลขกำกับ
มันจะตก
ทรัพย์สุวรรณสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบ
เมื่อแล้วมันก็ติดตก ลงไกลๆได้หลายๆทีมงานจบโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ฐานน้อยๆปลายหางวืดวาดนะครับ ส่วนกันครับ
ตอบเขาได้ที่ดอกช่วงปลาย อ่ะเบิ่งกันไปนะครับ
ฟังนั่นก็ต้องไว้ก่อนฟังอีกวันมา
ทางไพ่ดำ
ไพ่ดำ
บังอยู่บังอยู่
อันนี้เข้าเมฆบังอยู่พี่น้องว่าท่านได้ออกมา อ่ะ รอเวลาจริงจากกรรมการ
ตามลงมา
ทรัพย์สุวรรณ
สามร้อยห้าคะแนน
สามร้อยห้าคะแนน จอเจริญสุขอยู่บนฐาน
อยู่ในระหว่างการตามหาหาง
เดินเพิ่งมาเดินทันบังต่อไปนะครับ ดาวดวงใหม่ที่หนึ่ง
ออกมาแล้วนะ
จุดด้วยครับ
นะฟังฟังเดียวกันครับหันจากที่ไปซื้อฐานเลยนะครับไรเกินเลย เป็นบอกให้ลองขาดนะครับ
อ่ะนี่ไงครับหางครับนี่ตามเป่าชัดเจนเลยดูให้ดีนะครับ คุณจะได้ร้อยเก้าเซียมีหางนะครับขวาฐานนั้นตรงๆอ่า นี่ได้เน้นเท่านะครับ
จอเจริญสุขเลขกำกับ สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยแปดสิบ
ได้ ได้หลายๆปฏิงานสอง ทุกทีสาม สองไป เหมือนกันนะครับ
เปิดการลุ้นการ ว่า ตัวเนี่ย หัวไฟเปิดที่เรียบร้อย
มันจะก่อน
ระบบการทำงานต่อเนื่องนะครับ โยกเบน ลากออกเอาออก
ช่วงมันกลางไม่ตอบมันกันต่ำลงนะ
รอเวลากิน จอเจริญสุข
เป็นอย่างบนนี่ อ่ะเบิร์กันไปนะเยอะนะน้อง
ระบบการเผาไหม้ตอนนี้เริ่มเบาบางนะครับ ไป สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
อยู่บนฐานคือเกณฑ์เน่าสั่งลุย
คืนมันเดินมาเด้อนะครับ จะได้กระทู้หาดอกคูณหรือว่าตามรายการเก่าบ่อนะครับ
อ่ะมาปัจจัยช่างออกมาคุยเลยครับไป นะเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา
เกเน่าสั่งลุย
ทางทีมงานเจนเอาก่อนนะครับฐานที่หนึ่ง จากดอกไม้ยังว่าเข่าฐานนะครับ
เจเน่าบนฐานสาม เพียงเพียงสามร้อย
ลงใกล้ๆได้หลายๆปัจจุบันเจเน่าจบ โชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไหล
ครับยางน้ำมันดอก อ่า สีแล้วก็ อ่า ทำงานต้องการแล้ว
ตุ้ง
ตามลงมา แปดสิบห้า
แปดสิบห้า
อยู่ใน
อยู่บนฐานคือโจโฉ
รับกับเงิน
นักสู้จากพุทธเกษียณ
ไม่ไหวหนักเลย
เคลื่อนตัวหาปลาเขาก้อนเขาอมเท่า มันมีเขาทั้งนอกเท่าทั้งในเอินเขาอมเท่า เกิดมาหาเท่าจะเป็น
โฉ ลูกศิษย์คนบาทของแอดเทวดา
ออกมาหาเขาเยอะนึงนะครับ คอยรถคอยเคลื่อน
สามร้อยสามสิบถึงสามร้อยห้าสิบโจโฉ
ขออนุญาตนะครับ เบิ่งสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน จบสุด สาม สองหนึ่งไป
เออไปได้สิเห็นบางนี่โอ้ย ขออร่อยพี่เอาขออร่อยพี่เห็นบางนี่แหละคือคือเนี่ย
นี่ล่ะ
แต่มัน
บอกพอมา
น้องน้องขออะไรคิด ลูกหลานเขาเขียนนี่นะ เอา
เดี๋ยวมันจะเป็นติดกันแต่ว่าที่ถ่ายได้เลยครับผม เบิ่งกันไปนะครับยังบสรุปนะครับเบิ่งกันก่อน ผมมีมองหาของที่
โอ้ยจำกับพอได้รู้
ผมมีมองหาของที่ การพาซื้อ
โอ้สีว่า
อย่าดึง
พูดพูดให้เป็นแนวทางเดียวกัน
สะพานที่เรา
แนวทางเดียวกัน หัวเป็นประโยชน์
การเดินทางสุดยอดมากก็รอเวลาจริง โจโช
เก่งข้างหัวหน่อยๆครับ
ให้เข้าใจตามนี้นะครับนี่ เออ นี่นะครับ นี่คือหาที่ผ่านไปแล้ว อ่า ตามลงมา ต้นสามร้อยห้าสิบห้า
สามร้อยห้าสิบห้าคะแนน
โกแกอยู่บนฐาน
ครับคือท่านโกแก่นะครับบังต่อไป โกแก่นะครับฐานที่สองฐานที่มาถึงที่ผู้ฐานที่หนึ่งนะครับหลังจากโกแก่แล้วเป็นปุ๋ยเมียกันทันเดอร์
การตลาด จัดการทำการ
อ่าแล้วครับหนึ่งมาคุยกันเลยการตลาดมา
โกแก่
สามร้อยสามสิบห้าถึงสามร้อยแปดสิบโกแก่
สาม สองหนึ่งไป โอ้ยเกี่ยววันเช้า
เป็นฟังกัน
หนาสี่ร้อยบ่
ส่วนหลายรอบ
เอาผิดแล้วเว้ย
โอแก
ไปเก้าหลายรอบนะครับ ตกยิ่ง ว่างเป็นตัวไว้ครับตกยังไว้
มันบ่ว่างก็มันไหล ว่างตรงนี้มันก็ นี่ว่างแล้ว
โยกเบียด
โอ้ยบางได้ขึ้นกับหันใจฝึก
วางหัวเปิด
บริการนะ การของไปทำงานต่อเนื่อง ประกาศรถเดี๋ยวเพิ่นบาทกันนี่ ประกาศแน่แน่แน่อยู่นี่ ก็ สี่ศูนย์แปดหกอุบลราชธานี ไปขยับรถเดี๋ยวเพิ่นเด้อมีมอเตอร์ขับดังแต่นั่งไปก็ติดยาเงินค่าให้ดอก
ยัง ยังเผาดันมาตลอดควนมาตลอด
การว่างหาจะถือว่ายังมีรุ่นอยู่นะครับเปิดกันไปก่อนนะครับยังบ่สรุปนะครับ
อ่ะยังไม่ลุ่นพี่น้อง
ยังมีลุ้นอยู่เลขสามสิบห้าแปดสิบร้อยผ่านไป
รอเวลาจริง รุ่นเลขสามสิบห้าแปดสิบอ่ะ
ยังมีลุ้นอยู่ดูไปก่อน ในน้ำหนักที่เบาเขากับเพื่อนะครับ
เกิบแน่นอน
นี่เดินกระจกเข้าไปเลยนะครับ อ่านี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันเข้าไปได้ในว่าสมาธิเด้อครับผมตามลงมา ต้นสามร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบคะแนน
โอ้
ชัดเจนนะครับ
ไปไปใหม่เขาอยู่